สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับหลอดไฟแลมตันครับตัวนี้เป็น blue white นะครับเป็นแสงเหลืองนะจ๊ะกำลังวัตต์ สิบเอ็ด วัตต์นะครับแต่นะครับหลอดไฟยุคใหม่เนี่ยเฮ้ยมันจะดีกว่าหลอดไฟยุคเก่านะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเทียบในกำลังไฟนะตัวนี้ สิบเอ็ด วัตต์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเทียบกับเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้วถ้าเกิดเทียบกับหลอดตะเกียบมันคือ ยี่สิบสาม วัตต์แต่แลมตันใช้ สิบเอ็ด วัตต์นะครับดังนั้นเฮ้ยตัวนี้ก็จะประหยัดไฟนะครับมากกว่าของธรรมดาทั่วไปแล้วก็เขียนนะครับว่ามีอายุการใช้งาน หก ปี ก็ไม่รู้นะครับว่ามันถึง หก ปีหรือเปล่านะครับพอดีเคยซื้อมาใช้ได้ไงแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะไอ้ตัวก่อนที่พี่ซื้อมา สอง ปียังไม่เสียนะแต่ว่าจะอยู่ถึง หก ปีหรือเปล่านะครับอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับปุ๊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 บนี่จ้า ไม่ส่องเข้าตานะครับเดี๋ยวมันแสบตาปิดตรงนี้ก่อนอ่ะเห็นไหมครับนี่จ้าสว่างครับสว่างมากนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิด ก็อย่างที่เขาบอกครับเทียบกับไอ้อันธรรมดาแบบหลอดไฟธรรมดาไงมันหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ด้วยเทคโนโลยีมันจากหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์มันเหลือสิบเอ็ดวัตต์นะครับดังนั้นก็จะว่าเฮ้ยให้ความสว่างที่มากนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ดีนะครับก็เลยเอามารีวิวนะครับก็ใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับแต่ว่าเฮ้ยโอเคก็ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีอ่ะตอนนี้ติดใจอย่างเดียวนะครับที่พี่เคยใช้มาไอ้ของเก่ามันใช้มาแล้วสองปียังไม่เสียไงแต่ยังติดใจอยู่เฮ้ยมันจะถึงหกปีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวลองลองใช้ไปเนี่ย จะถึงหกปีหรือเปล่าก็ก็รอลุ้นดูนะครับรอลุ้นดูโอเคครับก็จบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ